สวัสดีค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบฝึกหัดนะคะ สามจุดสอง กไก่นะคะทุกคนไปดูข้อที่หนึ่งก่อนเลยนะคะ แบบฝึกหัดนี้นะคะ ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าจงตรวจสอบว่านะคะจำนวนที่กำหนดให้ในช่องท้ายข้อนะคะ แต่ละจำนวนเป็นคำตอบของสมการในแต่ละข้อหรือไม่ พูดง่ายๆก็คือให้เราเนี่ยไปบอกว่า เจ็ด อย่างเช่นอันนี้นะคะ เจ็ด กับ สิบสอง เนี่ยเป็นคำตอบของสมการที่กำหนดให้นี้ไหมนะคะ ก็มีทั้งหมดนะคะ มีทั้งหมด แปด ข้อนะคะ ก็ดูเหมือนกันทุกข้อเลยนะคะ วิธีการนะคะ วิธีการก็คือการแทนค่าเฉยๆค่ะทุกคน ถ้าสมมุติว่าเราแทนค่าลงไปแล้ว ถ้าสมมุติว่าเราแทนค่าลงไปแล้วมันทำให้สมการเป็นจริง ว่าตัวเลขตัวนั้นๆนะคะ เป็นคำตอบของสมการนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ยกตัวอย่างเช่น อ่ะ เดี๋ยวครูขอแบ่งออกเป็นทั้งสองฝั่งแบบนี้นะคะ อันดับแรกเราลองมาแทนนะคะ แทน แทน x นะคะ เท่ากับ เจ็ด ก่อน เรามาตรวจสอบก่อนว่า เจ็ด เนี่ยเป็นคำตอบของสมการนี้ไหมนะคะ ก็แทนไปเลยก็จะได้นะคะ จะได้ x เจ็ดกำลังสองใช่ไหมคะ ลบห้า x ก็คือห้าคูณกับเจ็ด แล้วก็ลบกับสิบสี่เท่ากับศูนย์แบบนี้ มาดูว่ามันเป็นจริงไหมนะคะ เจ็ดยกกำลังสองก็เป็นสี่สิบเก้าค่ะ ลบกับห้าคูณเจ็ดก็เป็นสามสิบห้า แล้วก็ลบสิบสี่เท่ากับศูนย์นะคะ เป็นจริงไหมเอ่ย แล้วก็มาดูนะคะ สี่สิบเก้าลบสามสิบห้านะคะ อ่า ครูขอทดแล้วกันนะ ทด ทดฝั่งนี้ เดี๋ยวจะลบออกนะคะ สี่สิบเก้าลบสามสิบห้า ตรงนี้ก็ลบกันเหลือสี่ เหลือหนึ่งจะได้เป็นสิบสี่นะคะ และสิบสี่ไปลบออกจากสิบสี่อีกก็เป็นศูนย์ ศูนย์เท่ากับศูนย์นะคะ ดังนั้นสมการเป็นจริง นี่สมการจริงนะคะ อ่ะ ต่อไปทีนี้แปลว่าเจ็ดคือคำตอบของสมการนะคะ ทีนี้ต่อไปนะคะ เราไปดูว่าถ้าเราแทนเป็นตัวอื่นล่ะนะคะ ถ้าเราแทนเป็นตัวอื่นก็คือเราจะแทน x เป็นลบสองนะคะ นี่ อีกตัวหนึ่งนะคะ มาดูนะคะว่า เฮ้ย มาดูนะคะว่ามันจริงไหมนะนะคะ ก็คือลบสองทั้งหมดยกกำลังสองตัวนี้ แล้วก็ลบ ห้า x ก็คือลบห้าคูณกับลบสอง แล้วก็ลบสิบสี่เท่ากับศูนย์อย่างเงี้ยค่ะ ลบสองทั้งหมดยกกำลังสองคือลบสองคูณกันสองครั้งก็เป็นสี่ค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ลบด้วยนะคะห้าคูณกับลบสองก็เป็นลบสิบนะคะ แล้วก็ลบสิบสี่ตรงนี้เท่ากับศูนย์ ต่อไปนะคะ เราก็มาดูว่าสี่ลบด้วยลบสี่นะคะ ลบชนลบเป็นบวก สี่บวกกับสิบก็เป็นสิบสี่ พอสิบสี่ตรงนี้ไปลบกับสี่ ลบกับสิบสี่นะคะ ก็เป็นศูนย์ ดังนั้นก็จะได้ศูนย์เท่ากับศูนย์ค่ะ สมการเป็นจริงนะคะ สมการ เป็นจริง นี่ สมการจริงหรือสมการเป็นจริงนะคะ ดังนั้นเราก็สรุปได้เลยค่ะว่า ดังนั้นนะคะ เจ็ดกับลบสองนะคะ เป็นคำตอบของสมการนะคะ เป็นคำตอบ ของสมการ ทั้งคู่เลยนะคะ ทั้งคู่อ่ะครูขอใช้คำว่าทั้งคู่ด้วยเนาะโอเคนะคะสำหรับข้อที่หนึ่งผ่านไปต่อไปค่ะทุกคนไปดูข้อที่สองนะคะเราก็จะทำในลักษณะเหมือนเดิมแค่การแทนค่าลงไปเฉยๆนะคะทุกคนอ่ะอันแรกนะคะเราก็แทนค่าเลย อ่ะอันแรกเราก็แทนสามก็จะได้นะคะจะได้สามกำลังสองนะคะลบกับหกคูณกับสามบวกกับเก้าเท่ากับศูนย์แบบนี้ค่ะสามกำลังสองก็คือเก้าลบกับหกคูณสามก็เป็นสิบแปดบวกกับเก้านะคะเท่ากับศูนย์นี้จะได้เป็นเก้าบวกกับเก้าลบสิบแปดตรงนี้ก็จะเป็นลบเก้าถูกปะ แล้วลบเก้าไปบวกกับเก้าตรงนี้ก็เป็นศูนย์นะคะทุกคนจะได้ศูนย์เท่ากับศูนย์อันนี้คือสมการจริงสมการเป็นจริง เท่ากับสามเป็นคำตอบของสมการนี้ทีนี้มาดูอีกตัวหนึ่งนะคะก็คือเราจะแทนไอ้คะอีกตัวหนึ่งก็คือศูนย์นะคะก็จะแทนเลยศูนย์กำลังสองลบหกคูณกับศูนย์บวกเก้านะคะเท่ากับศูนย์ ศูนย์กำลังสองก็เป็นศูนย์ลบหกคูณศูนย์ก็เป็นศูนย์แล้วก็บวกกับเก้าเท่ากับศูนย์ค่ะ จะเห็นว่าอันนี้ลบกันเหลือศูนย์ ศูนย์ไปบวกกับเก้าก็เป็นเก้าจะได้เก้านะคะเท่ากับศูนย์ซึ่ง มันไม่เท่ากันนะคะอันนี้คือสมการเป็นเท็จ นี่สมการเป็นเท็จนะคะดังนั้นเราสามารถที่จะสรุปได้เลยนะคะว่า คำตอบของสมการนะคะอ่ามีอะไรบ้างก็ตอบเลยค่ะว่านี่จะเห็นว่าสามนะคะคือคำตอบของสมการนะคะ สามเป็นคำตอบของสมการค่ะ แต่นะคะแต่อะไรคะแต่ศูนย์ไม่เป็นนะคะไม่เป็นคำตอบของสมการ เพราะว่าพอแทนลงไปแล้วมันทำให้สมการเป็นเท็จนะคะ นี่นะคะเรียบร้อยนะคะสำหรับข้อที่ อ่าสองเนาะต่อไปค่ะไปดูข้อที่สามได้เลยค่ะ ต่อไปค่ะเป็นข้อที่สามเนาะข้อที่สามเราก็แทนเลยนะคะลองแทน x นะคะเท่ากับอะไรคะตัวแรกเท่ากับเจ็ดนะคะทุกคนแทน x เท่ากับเจ็ดก่อนนี่เราก็จะได้เนาะ จะได้สองนะคะไปคูณกับ x กำลังสองก็คือเจ็ดยกกำลังสองนะคะลบกับเจ็ดคูณกับ x ก็คือ เป็นเจ็ดไว้อย่างเงี้ยค่ะเท่ากับศูนย์ สอง เจ็ด เจ็ดเป็นสี่สิบเก้านะคะลบกับเจ็ด เจ็ดก็เป็นสี่สิบเก้าตรงนี้เท่ากับศูนย์ทีนี้ก็จะเห็นว่าตรงนี้นะคะ คูณกันก็เป็นสิบแปดทดหนึ่งเป็นเก้าสิบแปดนะคะลบกับสี่สิบเก้าเท่ากับศูนย์ค่ะ อ่าทีนี้ก็ ลบกันนะคะจะเห็นว่าลบกันแน่นอนมันไม่เท่ากับศูนย์แน่นอนนะคะเราก็พูดได้เลยว่าสมการนะคะเป็นเท็จนี่เป็นเท็จ แปลว่าเจ็ดของเราเนี่ยไม่ใช่คำตอบของ สมการ ทีนี้เรามาเช็คอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือ ก็คือเราจะแทนอีกตัวหนึ่งก็คือ x เท่ากับศูนย์นะคะ x เท่ากับศูนย์อีกตัวหนึ่งเนาะ ก็จะได้เป็นสองนะคะ คูณศูนย์ยกกำลังสองแบบนี้ ลบกับเจ็ดนะคะ คูณกับศูนย์เท่ากับศูนย์จริงไหมเอ่ย อันนี้ก็สองไปคูณกับ อันนี้ก็ได้เป็นศูนย์ลบกับศูนย์เท่ากับศูนย์ คือมันเป็นสมการจริงนะคะ สมการเป็นจริง นี่ ดังนั้นเราก็สามารถที่จะสรุปได้เลยนะคะ ตอบได้เลยว่า อ่า x เท่ากับศูนย์นะคะ เป็นคำตอบของสมการ แล้วก็ศูนย์เป็นคำตอบ ของสมการ แต่นะคะ แต่อะไรไม่เป็นคะ แต่เจ็ดนะคะ ไม่เป็นคำตอบของสมการค่ะ นี่นะคะ เรียบร้อยนะคะสำหรับข้อที่สาม ต่อไปค่ะ ไปดูข้อที่สี่ค่ะ อ่ะครูก็แทนตัวแปรนะคะ ในที่นี้ตัวตัวแปร y เนาะเป็นห้าก่อนนะคะ แล้วก็จะได้เนาะ จะได้ อ่ะ จะได้ สองนะคะ ไปคูณกับ y ยกกำลังสอง คือคูณกับห้ายกกำลังสองค่ะ แล้วก็เท่ากับสิบห้านะคะ บวกกับเจ็ดนะคะ คูณกับ y ก็คือห้าแบบนี้ แล้วก็เช็คดูนะคะ ห้ากำลังสองก็คือยี่สิบห้าเท่ากับสิบห้าบวกกับเจ็ดคูณห้าก็เป็นสามสิบห้าค่ะ ตรงนี้คูณกันก็ได้เป็นห้าสิบ ส่วนฝั่งนี้รวมกันก็ได้ห้าสิบเช่นกันนะคะ ดังนั้นแน่นอนค่ะ สมการจริงนะคะ สมการจริง สมการเป็นจริง ทีนี้มาดูฝั่งนี้นะคะ เราจะแทนอีกตัวหนึ่งก็คือ y เท่ากับลบสามส่วนสองนะคะ ก็จะได้นะคะ แล้วก็ลองแทนดูสองนะคะ คูณกับ y ยกกำลังสองคือลบสามส่วนสองทั้งหมดยกกำลังสองค่ะ เท่ากับสิบห้าบวกกับเจ็ดนะคะ คูณกับ y ก็คือลบสามส่วนสองแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็เช็คดูนะคะ ลบสามส่วนสองนะคะ ทั้งหมดยกกำลังสองเนี่ย คือลบสามส่วนสองคูณกันสองครั้งก็ได้เป็นเก้าส่วนสี่ค่ะ จะเท่ากับสิบห้านะคะ ตรงนี้นะคะ คูณกันก็จะคูณกันนะคะ ก็จะได้เป็นนี่เจ็ดคูณกับลบสามนะคะ ก็เป็นลบยี่สิบเอ็ดค่ะ ส่วนสองแบบนี้ ทีนี้เราก็มาเช็คดูว่าอ่าสมการทั้งสองฝั่งนี้นะคะ เป็นจริงหรือไม่นะคะ แล้วก็อันนี้ตัดถอนได้เลยสอง หนึ่งเป็นสอง สอง สอง สี่ ฝั่งนี้ได้เก้าส่วนสองนะคะ ทีนี้มาเช็คดูฝั่งนี้ อันนี้ได้เป็นสิบห้านะคะ บวกกับลบชนกันก็เป็นลบเนาะ ยี่สิบเอ็ดส่วนสองก็ลบกันดูนะคะว่าเก้าส่วนสองฝั่งนี้เนาะ อันนี้เรามาตั้งลบกันเลย สิบห้า ลบกับยี่สิบเอ็ดส่วนสองนะคะ ถ้าใครยังไม่แม่นในเรื่องของเศษส่วนก็ทดได้ สิบห้า ลบกับยี่สิบเอ็ดส่วนสองแบบนี้ คือตรงนี้ส่วนยังยังยังไม่เท่ากัน อันนี้เป็นส่วนหนึ่งถูกปะ ดังนั้นเราต้องทำให้มันเท่ากัน หนึ่ง สามารถทำให้เท่ากับสองได้โดยคูณสองไป ถ้าล่างคูณสองบนก็ต้องคูณสองค่ะ เราก็จะได้เป็นสามสิบส่วนสองลบกับยี่สิบเอ็ดส่วนสองแบบนี้ค่ะ และทีนี้ส่วนเท่ากันแล้วก็นำเศษมาลบกันเลยแบบนี้ก็จะเท่ากับเก้าส่วนสอง นี่สมการเป็นจริงนะคะ สมการจริง ดังนั้นก็สามารถที่จะตอบคำถามได้เลยว่าทั้งนะคะ ทั้ง ทั้งห้านะคะ และก็ลบสามส่วนสองเป็นคำตอบของสมการเนาะ ก็ตอบได้เลยค่ะ โอเคเนาะ สำหรับข้อที่สี่ก็ประมาณนี้ ต่อไปค่ะ ไปดูข้อที่ห้านะคะ